สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะไป ดู วัดอรุณตามสัญญาเลย หอประชุมกองทัพเรือนะครับ วัดอรุณ นะครับ เข้ายังไงเข้าไม่เป็น โอ้ถนนสวยกว่าที่คิดนะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นภาพแต่นี่ไม่ใช่ หรือว่ามันเป็นทองเหลือง น่าจะเป็นเจ็ดสิบสองพรรษานี่แหละแต่มันซีด โอ้โห ทางเข้าหมู่บ้าน ตอนนี้เราอยู่ อะไรแล้ว ตอนนี้เราอยู่ถนนวังเดิมนะก็จะมีรถเยอะหน่อย วัดอรุณ นะครับ นึกถึงประเทศไทยก็ต้องนึกถึงรถตุกๆแต่ไม่มีคนครับ ธงธรรมจักร วังเดิม เดี๋ยวเราจะเข้าวัดอรุณเลย เพื่อไม่ให้รอช้า นี่วัดอะไร ห้าปีที่แล้วก็จะดูเก่าๆหน่อยนะ อันนี้มันชื่อวัดอะไร ใครรู้ก็บอกเลยนะไม่น่าใช่วัดอรุณหรอกเพราะว่า วัดอรุณจะเป็นวัด ที่ ใหญ่กว่านี้และก็เห็นตัวพระปราง ได้ชัด วัดอรุณนี่แหละ เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดแลนด์มาร์ค ที่ใครมาก็ต้อง เห็น สักครั้งในชีวิต นั่นก็คือ เดี๋ยวเราขอ เอาไม่มีทางเข้า มันสุดได้แค่นี้ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โห เก่ามากอีกแค่ แค่สิบสามปีเอง เดี๋ยวเราจะพาไปดู ที่แถวๆนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแลนด์มาร์กนะครับ อันนี้ไม่น่าจะมีใครมาถ่ายได้ โอ้โห สูงมาก และนี่คือทางลง ใครจะกล้าขึ้นมาเนี่ย มันสูงขนาดนี้ อันนั้นคือช้างเอราวัณ กับพระอินทร์นะครับ ที่ ซึ่งเป็น ลงไม่ได้ เอาลงไม่ได้แล้ว นี่ สวยมาก ต่อมาก็จะเป็น มีหลายทางขึ้นเลย จะขึ้นทำไม นะ เรากลับมาที่เดิมเลย ตอนนี้เราบักอยู่ที่เดิมอย่างเดียว ไม่ขยับไปไหนเลย ไปนู่น เอา ไม่หมดแล้ว นี่ก็ที่เดิมไง ทำที่ตรงนี้ไปนะ พวกตรงนี้ก็จะมีคนจีน มานะครับ มันน่าจะไม่ใช่ที่เดิม เราบักอยู่ที่เดิม อะไรกันครับเนี่ย เราจะมาตรงนี้หน่อย ตรงนี้ อืม ใกล้ๆหน่อย เป็นถนน ถนนหนทาง ถนนคนเดิน เอายอดบัก ดูสิ เข้าเบอร์หมด แม้กระทั่งพระพุทธรูป สิบสองปีที่แล้ว โอ้โห สวยมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูอนุสาวรีย์ รัชกาลที่สอง สรุปคือเข้าไม่ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูท่าเรือสวยๆกันก่อน นี่นะครับก็จะเป็นธงชาติไทย และก็ธง ในสมัยนั้นเขาจะ ไม่มีธงวปรนะจะเป็นธงพปร เมื่อกี้เห็นอะไรไปบ้าง อันนี้ก็จะเป็นพวกบูชาอะไรพวกนั้น อันนี้น่าจะเป็นกินนารีนะ เท่าที่ผมสังเกต ก็จะเป็นทหารสมัยโรมันนะ นั่น เข้าได้นะ แต่ เขาแต่เขาไม่แต่ แต่แบบเขาไม่ถ่ายเฉยๆ สรุปก็คือถ่ายได้แต่ด้านหลังข้างหน้าเขาถ่ายไม่ได้ไง โอ้โห ตั้งแต่ในหลวงเขาก็ไม่เว้น อันนี้เป็นธงวปก หกสิบพรรษา ปีอะไรไม่รู้จำไม่ได้ เฮ้ย เมื่อกี้อะไร วู้ ธง อ่านไม่ออก ข้ามไป นี่ โอ้โห ของเล่นเพียบเลย นี่ขนาดเราไม่เคยไปนะเนี่ยยังสวยงามมาก วันนี้จัดสองที่เลย วันนี้เราจะไปดูนะครับว่า จริงๆแล้ว จริงๆแล้วนะครับเราจริงๆแล้ว ผมมีที่เด็ดๆอยู่แต่เรา เดี๋ยวผมโชว์ตอน เดี๋ยวผมจะโชว์ตอนคลิปใกล้จบนะครับเดี๋ยวผมตัดต่อไว้นะ เป็นป้ายเลยที่หลังนี่แหละปีสี่สอง นครปฐมสมุทรสาครนครปฐม ท่าจีน แผนที่โลก กรีนแลนด์สกรีนแลนด์ แคนาดา ไทยแลนด์ ประเทศอื่นใหญ่กว่าเราอีก เดี๋ยวเรา ก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับช่องปังปังสตูดิโอด้วยนะครับ แล้วขอสวัสดีปีใหม่ ล่วงหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ ตาเจ็ดสิบสองพรรษารัชกาลที่เก้า เจอตั้งแต่ต้นคลิปเลย